สวัสดีครับ สองร้อยสี่ วันสงครามยูเครน สิ่งที่พูดถึงกันอยู่ในตอนนี้คือการที่ยูเครนสามารถตีโต้เอาดินแดนคืนได้ แปดพัน ตารางกิโลเมตร และรัสเซียต้องถอยจากเมืองคาคีฟ มันสร้างความสะเทือนใจให้กับกองเชียร์ของรัสเซียนี่ไม่น้อย นอกจากรุกคืบไม่ได้แล้วนะครับ สองร้อย กว่าวันไม่ไปหน้ามาหลัง มีหนำซ้ำยังถูกยูเครนตอบโต้ต้องล่าถอย อันนี้ก็แสดงว่าสิ่งที่กองเชียร์นี่เชื่อว่ารัสเซียสามารถยึดยูเครนได้หมดแล้ว แต่ต้องการดึงสงครามให้ถึงหน้าหนาวเท่านั้นไม่เป็นความจริง และแสดงว่ารัสเซียเนี่ยยังยึดดอนบัสนี่ไม่ได้นะครับ และต้องล่าถอยอย่างเจ็บปวด นั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้นในสงครามยูเครน แต่ก็ยังมิวายนะครับ มาออกข่าวว่าการถอยของรัสเซียนี่เป็นแผนเพื่อให้ยูเครนนี่เข้ามาติดกับดักของรัสเซีย มันก็มีคำถามตามมาว่าถ้ายูเครนเก่งขนาดนั้นทำไมยังไล่รัสเซียออกจากพื้นที่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ คำตอบคือยูเครนไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนี้ด้วยซ้ำ มีแต่อาวุธเก่าๆของโซเวียตกับ เอ็ม หนึ่งสี่สอง สิบหก ระบบ ขีปนาวุธชาปลิน เอ็ดลออีกนิดหน่อย ยูเครนสู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองของตัวเอง จริงๆแล้วนะครับ รัสเซียเบอร์สองของโลกและก็เป็นผู้บุกรุก ไม่สามารถยึดยูเครนได้ทั้งประเทศ สองร้อยสี่ วันมันเป็นคำถามของรัสเซียมากกว่านะครับ ว่าทำไมทำสงครามแย่งชิงดินแดนของยูเครนจึงไม่สำเร็จ มันเป็นเพราะอะไร กลับกลายเป็นว่าความหวังของรัสเซียในตอนนี้นะครับ มาอยู่ที่หน้าหนาวนี้เท่านั้น รอให้ถึงหน้าหนาว รอให้ยุโรปนี่หนาวตาย แล้วทุกคนจะยอมรัสเซียแบบไม่มีข้อแม้ รัสเซียจะครองโลก อำนาจจะเปลี่ยนขั้ว ยุโรปจะล่มสลาย สหรัฐอเมริกาจะย่ำแย่ เงินดอลลาร์จะกลายเป็นแบงก์กงเต็ก รัสเซียกับจีนจะยิ่งใหญ่ ทุกคนจะแย่หมด รัสเซียกับจีนจะรอด แล้วก็เป็นผู้นำไปจนถึงกาลปาวสาน นั่นคือความฝันนะครับ เพราะฉะนั้นชะตากรรมของโลกฝากไว้กับหน้าหนาวที่จะมาถึงนี้เท่านั้น หนาวนี้ตายแน่ บางประเทศนี้ซ้อมเป็นคอมมิวนิสต์ไว้แล้วนะครับ มั่นใจในคอมมิวนิสต์ วันที่ สองร้อยสี่ ของสงครามยูเครนนะครับ รัสเซียนี่ฉุนขาดหลังจากต้องล่าถอยจากเมืองคาคีฟ รัสเซียมีการยิงขีปนาวุธร่อนใส่ภาคกลางของยูเครน โดยเป้าหมายอยู่ที่เขื่อนหวังทำลายให้มันพัง แล้วก็จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวยูเครน โดยทำให้น้ำท่วมบ้านเรือน หนึ่งร้อย หลังคาเรือน รัสเซียนี่ยิงขีปนาวุธ แปด ลูกนะครับ ใส่เมืองคีฟยูรี หวังทำลายเขื่อนคลาชูนอฟ ตอนนี้ยูเครนได้ทำการซ่อมแซมเขื่อนทำให้น้ำท่วมนี้ลดลงไปบ้างแล้ว หลายคนอาจจะมีคำถามว่ารัสเซียก็ยังมีขีปนาวุธร่อนทำไมไม่เอามาใช้ คำตอบก็น่าจะอยู่ที่รัสเซียมีไม่มากนักนะครับ เลือกใช้เฉพาะยุทธวิธีเท่านั้น จะเอามาใช้ทุกวันนี้ไม่ได้ และความน่าสนใจอีกอย่างคือ ยูเครนทำให้สหรัฐอเมริกานี่เห็นว่าไว้ใจได้นะครับ ในการใช้ เอ็ม หนึ่งสี่สอง เพราะว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกากลัวคือยูเครนจะยับยั้งชั่งใจไม่ได้ใช้ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ยิงใส่เขตของรัสเซียเพื่อตอบโต้แล้วก็จะทำให้สงครามนี้มันขยายตัวซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่ต้องการแบบนั้นนะครับแต่ว่ายูเครนเนี่ยใช้ เอ็ม หนึ่งสี่สอง อย่างรับผิดชอบคำพูดไม่ล้ำเส้นมันจะทำให้สหรัฐอเมริกานี่ส่งอาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนนี่หรือเปล่าเพราะว่าสหรัฐอเมริกาก็กำลังพิจารณาอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องขีปนาวุธพิสัยไกลที่ใช้กับ เอ็ม หนึ่งสี่สอง เรื่องนี้รัสเซียนี่เป็นกังวลมากถึงขั้นโฆษกรัฐบาลของรัสเซียออกมาแถลงว่าถ้าสหรัฐอเมริกานี่ส่งมอบให้กับยูเครนนะครับจะเป็นการเข้ามาเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับรัสเซียเป็นการขู่ของรัสเซียนั่นเองเรียกว่ารัสเซียนี่ออกอาการก็ได้อาการผวาอาการขยาดกับขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกาขีปนาวุธที่รัสเซียกลัวมากก็คือ ATACMS นะครับอันนี้ก็ย่อมาจาก Army Tactical Missile System หรือว่า เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ ใช้ยิงจาก เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เอ็ม หนึ่งสี่สอง ถ้าเปลี่ยนท่อยิงมันก็น่าจะใช้ เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ ได้เหมือนกัน รัสเซียนี่ถึงขั้นรีบออกมาขู่สหรัฐอเมริกาเรื่อง เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ ก็คงไม่ธรรมดานะครับปัจจุบันเนี่ยยูเครนใช้ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ที่ใช้ลูก เอ็ม สามสิบ กับ เอ็ม สามสิบเอ็ด อยู่มันมีพิสัยอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลเมตรเท่านั้นเป็นลูกเล็กแล้วครับส่วน เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ นี่เป็นลูกใหญ่มีความเร็วสามมัคหรือว่า สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพิสัยทำการนี้อยู่ที่สามร้อยกิโลเมตรซึ่งก็ถือว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางก็ว่าได้ลำพังเจ็ดสิบกิโลเมตรรัสเซียก็แย่แล้วละครับถ้ามาสามร้อยกิโลเมตรจะให้ไปหลบอยู่ไหนยิงสวนก็ยิงไม่ได้โดนทุบอยู่ข้างเดียวอันนี้ต้องติดตามต่อว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะส่ง เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ ให้กับยูเครนนี่หรือไม่ถ้าส่งให้นอกจากทหารรัสเซียลำบากแล้วนะครับสะพานไครเมียอันนี้ก็คือเป้าหมายต่อไป เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ รัสเซียนี่กลัวเป็นอย่างยิ่ง